Kimpton maa-lai รีวิวโรงแรม 5 ดาวครั้งแรกที่เคยพักนะคะ อันเนี้ยน่าจะเป็นห้อง standard ของเขาก็จะได้วิวหลังสวนประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในห้องน้ำเป็นหินอ่อนหมดมามีอ่าง แล้วก็พวกเครื่องหอมจะเป็นของหานทั้งหมดนะคะ อันนี้ชอบมากหอมมาก มี part ของโซนกาแฟในห้องเนาะ อันนี้ทานได้ฟรีก็คือจะเป็นของ Nespresso นะเขาก็จะมีแบบจัดเซตมาให้ ตอนกลางคืนก็จะมีพนักงานเอาขนมแล้วก็มีมาวางน้ำจัดเตียงให้นะทุกคน แต่ว่าเสียดายที่โทรทัศน์เขาว่ามันเหมือนจะยังเชื่อมต่อพวก Netflix ไม่ได้นะคะ แล้วก็มีเสื่อโยคะให้ด้วยในห้องอันนี้เซอร์ไพรส์มากพอสมควร พวก facility ต่างๆ ก็ไปใช้ให้ครบเลยนะทุกคนแบบให้คุ้มอะ <laughs> ยิมทุกอย่างอุปกรณ์จัดเต็มมาก มีเครื่องวัด BMI ด้วย อันนี้ก็เซอร์ไพรส์แล้วก็อาหาร line up ค่อนข้างดีมาก เขาใช้คำว่า line up ไหม เออ เครื่องดื่มมีทั้งแบบสุขภาพ หรือว่าจะเป็นพวกหมวดเบเกอรี่ก็คือค่อนข้างหลากหลายนะ มีอาหารเกาหลีอาหารนานาชาติด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าญี่ปุ่นจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ มีแบบพวกเป็น breakfast เป็นไข่ ถ้าถามว่าคุ้มไหมมีรู้สึกว่าคุ้มมาก เราก็แบบอยากกลับไปอีกอะทุกคน happy